นักแสดง เฮ้ย เราต้องไปสูงขนาดนั้น จะสเปะสปะไปหรือเปล่า
是我们在文化道路上面前进的动力哦。
เอ๊ะ เชียร์ ว้าว ขอชั้น4เลยจ้า บัตร อาหารเช้า ใช่ วันนี้เป็นเราที่อยู่ในลืม นี่412อุ้ย
อยากจะนอนฝั่งไหน
ฝั่งไหนก็ได้ ฝั่งไหนก็ได้
แล้วแต่กระเป๋าไม่ต้องเอาแล้วนะข้างนอก
ขอดูห้องน้ำหน่อยครับ ว้าว
โอ๊ยทำไมต้องทำต่างระดับเยอะจัง เขาดีกว่าไทยอย่างหนึ่งคือเตียงเดี่ยวกว้างมาก
ใช่
อยู่ไทยคือ3 ฟุตอ่ะ อันนี้น่าจะประมาณ5
ขอดูวิวหน่อยจ้า เป็นวิวสนามหญ้า เขาบอกว่าระวังยุงด้วย ตลาดตรงนั้น น่าแน่ ระเบียงสวยงามตามท้องเรื่องไปละ แค่นี้ เดี๋ยวยุงเข้า โอเค หลังจากกินข้าวก็ เราเดินออกจากโรงแรม โรงแรมเราอยู่นี่นะครับ nightmarket จะอยู่ตรงทางโน้น เดินมาประมาณ59น่าจะถึงเลย
ยายา สอง อีกลูกค่ะหนึ่งสอง
เกมเหมือนแบบบ้านเราโยนห่วง ใส่ตัวนั่นตัวนี่แอลโยนห่วงใส่ขวดอะไรเงี้ย
ลูกดอกเหมือนบ้านเราไหมที่ไป
ใช่ นี่ปลาลูกดอก
他听不懂。Hello，
ไปจะมาถ่ายรูปเมื่อกี้ว่าจะถ่าย
点餐想吃什么？麦克风点餐哦。
มันคืออะไรอ่ะ Tomato
Okay, thank you. Okay.
โอเค thank you อ่ะ เอาไปถ่ายรูป จะลองกินสตรอเบอรี่ ถังหูลู่
คืออะไรอ่ะ
ถังหูลู่
ไม่รู้จัก
มันเป็นผลไม้เคลือบน้ำตาล เฮ้ยผมต้องกินกระดาษไปแน่เลยอะ
ก็กินไปสิ กินไปเตอร์กินไปเตอร์
หมายถึงให้กินกระดาษไปเตอะ ใช่ ใหญ่มาก
เป็นซูเปอร์สตรอเบอรี่
ถังหูลู่นี้ต้นกำเนิดจริงๆมันคือที่ไหน
เกาหลีปะ เกาหลี
ใช่ฉันก็รู้สึกว่าเกาหลี
แต่ชื่อมันไม่ถังหูลู่ถังหูลู่มันดูแบบไม่
เกาหลีนะ
เออชื่อมันจีนอะ
หมายังมีเลี้ยงหูลู่เลย คุยกรอบเลยอ่ะ
อร่อยไหม ฉันว่ามันต้องไม่อร่อยแน่ๆเลยอ่ะ
คนก็เก่งเกิน เป็นไง จริง
ก็ฉีกกระดาษแล้ว
เออ ก็ต้องฉีกกระดาษอีกไหม
ฉีกอีก
อืม
นี่มันหลุดว่ะ
หรือว่ามันกินได้จริง
บ้า พลาสติกละลายในท้องเหรอ ถ้าเขายืนมองเรากินเหรอ มันติดนะเนี่ย
เฮ้ยลองดิเธอ
กินได้เหรอ เป็นน้ำตาลเหรอ
ไปเจอจิน
เป็นเจลาติน
อืมกินได้
ไม่เอาไม่กินไม่เอา
เอ๊ะ
<laughs> เธอเขาบอกอันนี้กินได้
จะไปกินทำไม
เนี่ยมันกินแล้วเนี่ย
เรื่องของมัน
จริงๆ
อ่ะก็ไปกินกูเหมือนขนมที่เรากินตอนเด็กที่วางไว้ลิ้นแล้วก็
เหมือน ใช่
หรอ
เออนี่
Remember ค่ะก็ได้แต่กูไปกิน
ใหญ่อ่ะ
มันหวานเจลาติน
แล้วทำไมต้องไปกินทั้งลูกเหมือนมันนะ น่าจะกินได้แต่ไม่กิน เอากินก็ได้
หวานอร่อย หวานไปไหม
น้ำตาลเยอะมาก
อะไรนะ
น้ำตาลเยอะมาก
น้ำตาลเยอะมาก
น้ำตาออกเขากินได้ปะ ไม่อาจจะหวานไป
แจกให้หมดนะฮะ
เบอร์รี่ดี
มันเป็นของคนไทยใช่ไหม เขาอยากกินชานม
อะไรนะเกมอะไรนะ
อุ้ยหนัง
พูดมาเกมอะไร
ไอ้นั่นแองกี้เบิร์ด
Angry Bird
กระติกยักษ์ รูปภาพไม่น่ารักรูปภาพ
เยอะๆอย่างนี้นะ
นี่ก็เกม
เราไม่เล่น ใช่ตัวนี้อะไร 很香嘛这个
200แบบคาดหวังอะ
ไม่ลงประจานให้ 30 ลูก ว้ามันโชคไกลๆนี่หว่า อ่า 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 อ่า
ไม่ทำให้เขียนทำไม
ระวัง ยา 5 อีกลูกเดียวให้ได้เร็วๆ
5 ลูก5
ได้ว่า เลิศเกิด
เฮ้ย ไม่有了吗
ให้ได้15 ลูกไป ได้
ไม่หรอใช่15ต้องทำ15
6ล่ะ6ได้ไหม
ไม่ได้เพราะต้องสั่งเพราะมีแค่10 ลูกไง10 ลูกพอสมมติถ้าเราโยน 10
อ่ะไม่ต้องซื้อแล้ว
โอเคโอเค
ไม่กินเค้กเกลอ่ะก็ยังไม่ได้ให้เงิน
ไม่ต้องซื้อไพ่แล้ว
ไม่ต้องซื้อแล้ว
มีเหมือนกันแบบว่า
มันจะเป็นรอบๆอ่ะ อือหือ
เหรียญสุดท้ายถ้าไม่ได้นี่
พี่ลองจับหัวถ้ามันดึงขึ้นมาไหม
เออใช่ มันจะได้แบบผลักมาอย่างงี้ไง
หัวมันอยู่ตรงนั้นนะประเด็น
ไม่รู้นะไม่พูดดีกว่าเพราะว่า
น่าสนใจ <laughs> น่าสนใจ
น่าสนใจน่าสนใจ
หนู
น่าสนใจ
ประเด็นอุ้ยอะไร
พี่ไปกดซ้ำเมื่อกี้
หงุดหงิดชิบหายเลย
พี่อาหนูมีอีก2 เหรียญพี่อาพี่เล่นให้ได้นะ
สปอนเซอร์
ไม่
สปอนเซอร์หลัก
จาก น้องไหม
เมื่อกี้มันเกินไปเว้ยมันเป็นอะไรเมื่อกี้
ไม่พี่กดแล้วก็ปล่อยมันไปเลยถ้าบอกแบบตึ๊กตึ๊กเนี่ย
งับเลยใช่ไหม
หนูเคยเล่นมาก่อนหนูโดนมาก่อนหนูเป็นแบบพี่มาก่อน
อ่า
มึงหมดเยอะมาก่อนไงอะไรนะ ไม่พูดดีกว่าบอก ไปเถอะมึง
เฮ้ย
อะไรวะถ้ามาเฉียงนี้ก็คือหนีบไอ้นั่นอะ
เอ้ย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 
อย่าลืมกดถูกใจ กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะฟู